สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันยามมื้อแลงเนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับมื้อนี้ก็ สีมาลองสนูให้พี่ให้น้องฟังนะครับผม ตัวนี้เป็นสนูใบพลาสติกนะครับพี่น้อง อาจจะมีเสียงรบกวนในเด้อพี่น้องต้องขอโทษขออภัยพอดีอยู่ข้างถนนนะครับเนาะ นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งงานเลยพี่น้องว่าเป็นยังไงเนาะครับเนาะตัวนี้เป็นสนูใบพลาสติกหัวหวายนะครับพี่น้อง อ่าใบเง่าแปดสิบแปดนะครับพี่น้องก่อนหน้านี้ผมบ่ได้วัดนะครับเนาะพอดีกับคันมันที่ผมเขียนไว้เลยนะครับผมใบสิบสองมิลเง่าแปดสิบแปดคันร้อยสี่สิบแปด นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหัวหวายนะครับพี่น้องกับหัวกับประมาณนี้ล่ะเฮ็ดกับบ่งามปานใดครับผมอันนี้ใส่ไนลอนเบอร์เก้านะครับพี่น้องอาจจะเส้นหน่อยจักหน่อยครับผม แล้วก็ใบพลาสติกนี่อยู่ประมาณสิบสอง สิบสองมิลเด้อครับพี่น้องใบใบใบค่อนข้างสิ เต็มมือดีอยู่เด้พี่น้องหนาหนานิดนึงอยู่ครับหนาที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิล นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาฟังเสียงเลยครับพี่น้องว่าสิเป็นจังไดนะครับเนาะ พอดีช่วงนี้บ่ค่อยมีลมปานใดวาวกะบ่ทันได้ลองเลย บ่ว่าจะเป็นวาวลูกน้อยลายธงชาติแล้วก็วาวใหม่นะครับสองสี เอาเอาพี่น้องเดี๋ยวมาฟังเบิ่งว่าเสียงสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ลูกน้องก็หลายเสียเหลือเกินเนี่ย เสียงที่ดังดีวะเนาะพี่น้องเอา เสียงกะพอได้อยู่เนาะครับพี่น้องแต่ว่าต้องลอง ขึ้นวาวเบิ่งนะครับว่าเสียงสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เสียงกะสิมี สามสี่เสียงอยู่ นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ที่ใส่วาว นี่ครับพี่น้องประกับ นะครับผมแล้วก็เดือยเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ก็ที่ใส่วาวตัวสีบานเย็นกับสีเขียวนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวจังได มีลมที่เทสให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ